เสือที่ว่าแน่ยังแพ้ผู้หญิงที่รักตัวเอง อันเนี้ยเห็นด้วย100%แต่ในมุมมองกวางนะ ผู้หญิงที่รักตัวเองก็จะไม่เอาเสือมาทำแฟน เข้าใจปะบางคนชอบบอกว่าแบบเป็นผู้หญิงรักตัวเอง เสือจะชอบไล่ล่าบอกตรงนะ เสือไล่ล่าทุกคน เสือไม่ใช่แค่ไล่ล่าผู้หญิงรักตัวเอง เสือไล่ล่าทุกคน ตอนที่กวางยังรักตัวเองไม่เป็นอะกวางจะรู้สึกแพ้ทางผู้ชายแบบปากหวานเจ้าชู้ผู้ชายแบบว่า อารมณ์แบบมีกลิ่นลายเสืออยู่ในนั้นอะเพราะเราจะรู้สึกแบบ
ทรง bad bad อะไรอย่างงี้ใช่
ทรง bad bad มันโดนใจ
ไหม
แต่พอเราโตมาแล้วเราเรียนรู้ของคำว่ารักตัวเองอะแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยความรักที่ดีรูปร่างหน้าตามันจะต้องเป็นแบบไหนอะเพราะเรารู้ว่าเราจะไม่เสียเวลาในชีวิตเราเพื่อพยายามไปปราบเสือหรืออะไรทั้งสิ้นนะเสืออยู่ส่วนเสือค่ะ เราไม่ต้องการเสือเราต้องการผู้ชายดีๆ ซึ่งผู้ชายดีๆก็จะไม่ใช่เสือเข้าใจกวางใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่รักตัวเองอะเอาจริงๆนะ market หรือตลาดของเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในวงการเสือเลยอะจะไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะไม่มองด้วย คือเสือเขาไล่ทุกคนเขาไม่ได้ไล่แค่ผู้หญิงรักตัวเอง แต่บังเอิญว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงรักตัวเองอะคุณอาจจะมีมาตรฐานมี boundary ของคุณคุณอาจจะเข้าถึงยากเลยทำให้เสือจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนปกติ แต่ถามว่าเขาพยายามแล้วเขาได้คุณมาแล้ว ถามว่าเขาจะถนอมคุณขึ้นหิ้งบูชาเป็นนางพญาไหมเปล่าเขาก็จะให้คุณเป็นเด็กคนหนึ่งในสต็อกแค่นั้นเอง ในความรู้สึกกวางนะ ไม่ต้องเอาเลยดีกว่า เอาผู้ชายที่พร้อมแล้ว เอาผู้ชายที่พร้อมใช้ ไม่ใช่เอาผู้ชายที่เราจะต้องเอาเข้ามาแล้วต้องมานั่งขุนนั่งรอเวลาสุกรอเวลาเขางอมรอเวลาถึงที่แล้วค่อยได้กินอะไรเงี้ยโอ้ไม่เอาอะเหนื่อยเอาคนที่พร้อมใช้เลยดีกว่า ผู้ชายดีๆ ที่เขามีความรักแบบดีๆอ่ะมันง่ายกว่า ที่เราไม่ต้องไป put effort หรือไม่ต้องไปเสียเวลากับชีวิตมาก หรือไม่ต้องเสีย energy ไม่ต้องเสียพลังงานของสมองในการไปพยายามขุนผู้ชายเหล่านี้ให้เขากลายเป็นแบบแมวเชื่องๆอ่ะเพราะกวางรู้สึกว่ามันยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้ชีวิตเรามันเบาลงแล้วมันง่ายขึ้นอ่ะอย่าหาเรื่องเพิ่ม เราเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองอ่ะดีอยู่แล้ว แต่ส่วนเสือจะแพ้ทางเราหรือไม่แพ้ทางเราอ่ะกวางว่าอันนี้ไม่น่าใช่คำถามของผู้หญิงที่รักตัวเอง ถ้ารักตัวเองมากพอเราจะรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่ แล้วเราจะไปทางที่มันใช่เท่านั้น ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นผู้หญิงที่มองหาคู่ชีวิตจริง ๆ ไม่ได้พยายามจะไปมองหาเสือหรือความตื่นเต้นชั่วคราว แต่คุณอยากได้ความรักดีๆอ่ะ ความรักที่อบอุ่น ความรักที่เขาทุ่มเทให้คุณ อยากได้คนรักที่เวลาเขามองคุณแล้วเขาเห็นคุณเหมือนเป็นของมีค่า อยากได้คนรักที่เขาไม่ใช่แค่รัก ไม่ใช่แค่พิศวาสในร่างกายคุณ แต่เขาเคารพคุณด้วยนะคะ กวางมี2คอร์สที่แนะนำ คอร์สแรกชื่อว่า Princess นะคะ คอร์สนี้จะสอนให้คุณมีวิธีการรับมือกับความรักในรูปแบบที่ถูกต้อง คุณจะกลายเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ขี้เล่น แต่ในขณะเดียวกันนะผู้ชายเขาก็ Amazing ในตัวคุณเหมือนกันนะคะ มันเป็น mindset และวิธีการวางตัวในการมองหาคู่ชีวิตที่ถูกต้อง คอร์สที่2ชื่อว่า Queen ค่ะ คอร์สเนี้ยคือคอร์สที่บอกว่าผู้หญิงทุกคนถ้าได้เรียนแล้วจะถือไพ่เหนือกว่าในทุกความสัมพันธ์ คำว่าถือไพ่เหนือกว่าใน meaning ของกวางเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณไปกดข่มเขานะ แต่ถือไพ่เหนือกว่าก็คือคุณจะไม่ได้แค่ความรักและพิศวาสแต่คุณจะได้ความเคารพด้วย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คู่ชีวิตมองหา สำหรับใครนะคะที่สนใจ2คอร์สนี้นะคะ อยากเรียนคู่กันนะคะ สามารถสมัครได้ที่ LINE แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เอาส่วนลดไปเลย 500 บาทค่ะ แจ้งแอดมินว่ามาจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็รับส่วนลดไปเลย 500 บาทค่ะ